ย้าน แต่ว่าก็อยากฝากเรื่องหนึ่ง ถ้าคนลาวที่อยากมาทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็คือหนึ่ง เป็นคนขยัน อดทน ซื่อสัตย์ สิ่งสำคัญคนไทยเพิ่นมักคนซื่อสัตย์
แม่นแม่น
บ่ต้องไปลักเล็กขโมยน้อยเนาะ คือเราเห็นในข่าว ก็คือบอกตรงๆว่าเสียใจคือกันเนาะที่
แม่น เสียใจคือกัน
มีข่าวออกมาแบบนั้น ก็คือแก้วเองก็รู้สึกว่าคนผู้เดียวนี่เฮ็ดให้แบบมันเสื่อมเสียฮอดคนลาวหลายๆคนที่เขาซื่อสัตย์ที่เขาดีหั้นนะ
แม่นแม่น
แต่ว่า
จริง
สิตั้งใจหรือบ่ได้ตั้งใจก็แล้ว แต่ว่ามันเสียภาพลักษณ์
แม่น
มันเป็นภาพรวม
เสียภาพลักษณ์คนลาวเหมือนกัน
มันเป็นการบ่ดีเลย แต่ก็อยากบอกทุกคนที่สิมาเนาะ เป็นน้องน้อย หรือว่ารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ที่ก็แล้วแต่ที่คิดที่จะมาเนาะ หนึ่งต้องเป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับนายจ้าง ซื่อสัตย์กับทุกๆคน ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราเฮ็ด และซื่อสัตย์กับตัวเอง เฮ็ดงานของเราตั้งใจเฮ็ดงาน ได้รับเงินเดือน ส่งกลับบ้านเมือให้พ่อแม่เราใช้จ่ายอยู่บ้าน เป็นคนดีบ่สร้างความเดือดร้อนเนาะ ไปนั่นไปนี่ย่างนำถนนหนทาง สร้างวินัย เฮ็ดให้มันคือคนไทยเพิ่นเฮ็ด คนไทยเป็นตัวอย่างให้เราที่ดี เราก็ต้องปฏิบัติตามคนไทยเนาะ
แม่นก็คือ สบายดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวเด้อจ้า มื้อนี้น้องนุ่น <laughs> มาเจอกับ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะให้เพื่อนแนะนำตัวก่อน ชื่อหยัง
สบายดี ช่องแก้วตาสาวลาวใต้เด้อ
โอ้แก้วตาสาวลาวใต้ น้องจะมีพี่ทุกคน เราก็จะมาทำความรู้จักกับ เอื้อย
แก้วตาสาวลาวใต้จ้า สบายดีและสวัสดีพี่น้องเด้อ
อ่า
แล้วก็ FC ของน้องนุ่นค่ะ
โดยสบายดีคือกันเนาะมาจากช่องแก้วตาสาวลาวใต้เด้อจ้าพี่ๆอย่าลืมไปกดติดตามกันเด้อ
ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่
แม่น วันนี้เรามาเจอกันที่สวนจตุจักรเนาะ
แม่น
แม่นหากันแบบเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ขอถามแน่เจ้าเป็นคนแขวงใด
อยู่แขวงจำปาสัก
โอ้แขวงจำปาสักเหรอ
แม่น อยู่เมืองสุขุมา บ้านทุ่งนาคำ
อ๋อ บ้านทุ่งนาคำ
แม่น
มาประเทศไทยจักปีแล้ว
ก็ มาหลายปีแล้วแหละ
อ๋อหลายปีแล้วเหรอ
7-8 ปีอยู่ แต่ว่าเฮ็ดเวียกแท้ๆก็เฮ็ด 4-5 ปีนี่แหละ
อ๋อเอ้า มาก่อนหนูอีก
แม่น มาแต่อายุ14
อ๋อเอ้าตอนนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ25
อ๋อตอนนี้อายุ25แล้วเด้อจ้าอุ้ยน้องนุ่นหากอายุ19เด้ออันนี้อุ้ยมาก่อนน้องนุ่นอีกเนาะ เคยกลับบ้านจักเทื่อแหละ
กลับอยู่ไปๆมาๆ ช่วงโควิดก็กลับไปอยู่บ้านอยู่ เพิ่นกลับ เคยกลับแบบไปๆมาๆนะ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนหลายก็สิใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยหลายกว่าอยู่บ้าน
อ๋อ
มาหาเงินจั่งซี้นะ
อ๋ออยู่7-8 ปีแล้วเหรอ
แม่น
คือว่าได้ประสบการณ์เยอะใช่ไหม โอ้ยเนาะอันนี้ก็อยากจะถามแบบว่าเป็นความรู้เนาะกับของน้องนุ่นเองนี่แหละเพราะว่าน้องนุ่นก็มาประเทศไทยก็ไม่ได้แบบว่า นานเท่าเอ่ยเพิ่น หากนมาอยู่ได้ประมาณ2 ปีจะเข้า3 ปีแล้ว ก็อยากถามเป็นแนวทางว่า เอ่อ เอ่ยมาอยู่ประเทศไทยนี่ ຕ້ອງໃຊ້ຫຍັງແດ່?
ໃຊ້
ມາທຳອິດນະ ມາທຳອິດ.
ມາທຳອິດບໍ່ ເປັນພາສປອດທ່ອງທ່ຽວ ບັດນີ້ກະມາຢູ່ນຳເອື້ອຍ ມາຢູ່ນຳເອື້ອຍ ບັດນີ້ຫານາຍຈ້າງໃຫ້ ເອື້ອຍຫານາຍຈ້າງໃຫ້ ແລ້ວກະເຮັດ MOU ອາຍຸຄົບ 18 ແລ້ວກະເຮັດ MOU ທຳງານ ຈັ່ງໄດ້ອອກມາທຳງານ. ທຳອິດກໍຄືມາຫາປະສົບການ ມາຫຼິ້ນ ມາຢູ່ນຳເອື້ອຍ ເອື້ອຍເອົາມາແບບເອົາມາລ້ຽງດູ ເອົາມາຢູ່ນຳ ແບບຊີ້ ມາຝຶກຝົນ ຝຶກວຽກຝຶກງານ ຝຶກເຂົ້າສັງຄົມ ຝຶກພາສາໄທຕ່າງໆ ກໍຄືແບບ ເອົາງ່າຍໆ ກະເຖິງເຮົາຊິຮູ້ ເຄີຍເບິ່ງລະຄອນເນາະ ພາສາໄທຢູ່ບ້ານ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຝຶກຝົນເພີ່ມເຕີມຄຳສັບບາງຢ່າງ ແລ້ວກະມາລະຍາດຂອງໄທຕ່າງໆ.
ອໍ ໂອ້ຍ ເອື້ອຍ ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດຖາມເດີ ກ່ອນຊິເອື້ອຍຊິມາເຮັດງານທີ່ປະເທດໄທເນີ້ຍ ຄອບຄົວເອື້ອຍນີ້ແບບວ່າມີພ້ອມແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າກໍລຳບາກ ຫຼືວ່າຍັງໄງ?
ລຳບາກ ຄອບຄົວເອື້ອຍລຳບາກ.
ເອົ້າ ບໍ?
ລຳບາກແຮງ ເຮືອນຕູບ ລົດຈັກກໍບໍ່ມີຂີ່ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍຂອງເອື້ອຍເອງມາກ່ອນ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນກໍຄືມາກ່ອນ ແລ້ວກໍບວກກັບພໍ່ແມ່ຫາເງິນຫາຄຳເລັກໆນ້ອຍໆຢູ່ບ້ານເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ມີເຮືອນຢູ່ ໄດ້ມີເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ ກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຮືອນກໍ່ ເປັນເຮືອນໄມ້ ແຕ່ວ່າກໍເຮົາມີຄືໝູ່ນະ ມີບ່ອນຊົນຝົນຊົນແດດ ບັດນີ້ກໍໄດ້ລົດຈັກຂີ່ຄືໝູ່ເຂົາ.
ອໍ
ປະມານນັ້ນ.
ກໍຄືອັນເອື້ອຍມາເຮັດງານທີ່ປະເທດໄທກ່ອນແລ້ວ.
ແມ່ນ ເປັນພີ່ສາວທີ່ມາກ່ອນແລ້ວ.
ເອື້ອຍເປັນລູກຄົນທີເທົ່າໃດ?
ຄົນກາງ ຄົນທີສອງ.
ລູກຄົນກາງເນາະ ກໍຄືມີພີ່ສາວ ກໍຄືແບບເປັນພີ່ຄົນໂຕເນາະ.
ຈ້ະ.
มาทำงานก่อน ทีแรกก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่มี
อ๋อ ก็ลำบาก
ลำบาก
อ๋อ ก็คือมาหาที่ประเทศไทยก็เลยได้บ้าน
ก็มีบ้าน ແລ້ວກໍໄດ້ປົດໜີ້ ເປັນໜີ້ເປັນຫຍັງ ຕອນນັ້ນ ຢູ່ໄທເຂົາຊິເອີ້ນວ່າໜີ້ນອກລະບົບເນາະ ແຕ່ທີ່ບ້ານຈະເປັນເອີ້ນວ່າໜີ້ແບບເຮົາເອົາຂີ້ດອກ.
ອໍ ເປັນໜີ້ເປັນສິນເນາະ ຕອນເອື້ອຍເພິ່ນຊິມາ ແຕ່ວ່າກໍຍັງດີເດ້ ເພິ່ນມີເອື້ອຍແບບວ່າມາຫາເງິນກ່ອນເນາະ.
ໃຊ່ ແມ່ນ ກໍຍັງດີ ໂຊກດີທີ່ມີພີ່ສາວຄອຍຊັບພອດຢູ່ ຄອຍໃຫ້ທີ່ຢູ່ ຄອຍບອກ ຄອຍສອນ ຄອຍແນະນຳ ຫານາຍຈ້າງໃຫ້ ນູ້ນນີ້ນັ້ນຕ່າງໆ.
ອໍ ປາກ ສະແດງວ່າພີ່ສາວເຈົ້າກໍຕ້ອງມາເຮັດງານທີ່ປະເທດໄທນານໆ ຕອນນີ້ກໍຍັງຢູ່ປະເທດໄທຢູ່
ກໍນານຢູ່ ຕອນນີ້ລາວກັບແລ້ວ.
ອໍ ເບິດ ກັບແລ້ວ
ກຳນົດວີຊາ ລາວກໍກັບ ລາວເມື່ອຍຕໍ່ວີຊາ ແລ້ວບັດນີ້ລາວກໍມີຄອບຄົວຢູ່ບ້ານແລ້ວ. ອໍ ມີລູກສອງແລ້ວ ແລ້ວກໍເຮັດເຮືອນເຮັດຫຍັງລາວ ແຕ່ເຮືອນກໍບໍ່ທັນແລ້ວສົມບູນ ແຕ່ວ່າລາວຮູ້ສຶກວ່າລາວເມື່ອຍລ້າ ລາວກໍເລີຍຂໍພັກກ່ອນ.
ອໍ ກໍຕອນນີ້ກໍສະແດງວ່າເອື້ອຍເປັນເສົາຫຼັກຂອງບ້ານ.
ກໍບໍ່ໄດ້ເໝົາລວມວ່າເສົາຫຼັກເນາະ ຄືແບບຊ່ອຍເຫຼືອໄດ້ຍາມເພິ່ນທຸກຍາກ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນ ຍາມເພິ່ນລຳບາກ ວ່າງ່າຍ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນມີນ້ອງສາວ ເຊິ່ງນ້ອງສາວຂອງເອື້ອຍເອງນີ້ກະມີຄອບຄົວແລ້ວ ແລ້ວກໍມີລູກໜຶ່ງ ບັດນີ້ເພິ່ນກະໄດ້ດູແລພໍ່ແມ່ ຄືທາງບ້ານເຮົາອະ ທາງລາວໃຕ້ອະ ທຳນຽມຊິເປັນແບບວ່າລູກຫຼ້າຕ້ອງລ້ຽງເຮືອນ.
ອໍ ຢູ່ປະເທດລາວ ຖ້າໃຄແບບເກີດເປັນລູກຫຼ້ານີ້ນະ ແບບເກີດເປັນລູກຄົນສຸດທ້ອງເນາະ
ກໍຕ້ອງໄດ້ລ້ຽງເຮືອນ
ລ້ຽງພໍ່ແມ່.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍໄດ້ຢູ່ລ້ຽງເຮືອນ ແຕ່ຖ້າວ່ານ້ອງສາວຄົນນັ້ນຂາດເຂີນ ຂາດເງິນຄຳ ບໍ່ມີຫາມາກູ້ ຕ້ອງໄດ້ຢືມນັ້ນນີ້ ກໍຈຳເປັນຕ້ອງເອື້ອຍທາງນີ້ ມີແດ່ກໍຕ້ອງຍື່ນມືເຂົ້າໄປຊ່ອຍນ້ອງ ຄ້ຳຈຸນເພິ່ນແບບຊີ້ນະ ກໍບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າຊ່ອຍເຫຼືອຕະຫຼອດ ເພາະວ່າເອື້ອຍເອງກໍຕ້ອງຫາໃຊ້ຂອງເອື້ອຍເອງຄືກັນ ເພາະເອື້ອຍກໍມີຄອບຄົວ ຫຼືວ່າມີສິ່ງທີ່ເອື້ອຍຢາກເຮັດ ມີຄວາມຝັນທີ່ເອື້ອຍຢາກໄດ້ນັ້ນນີ້ນັ້ນ ນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນໆ ອໍ ເອື້ອຍເພິ່ນກໍມາເຮັດຢູ່ງານຢູ່ປະເທດໄທຫຼາຍເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຢາກຖາມວ່າ ຢູ່ປະເທດໄທມາ 7 ປີນີ້ ຄືເປັນຈັ່ງໃດ ເຈົ້ານາຍຄົນໄທໃຈດີບໍ່? ປະເທດໄທເປັນຈັ່ງໃດ ໜ້າກົວໄໝ?
ອັນນີ້ໄລ່ລຳດັບເນາະ ເຈົ້ານາຍໃຈດີ ອາດຊິມີບ້າງບໍ່ດີ ຫຼືວ່ານັ້ນນີ້ຕ່າງໆ ແຕ່ວ່າກະສ່ວນໜ້ອຍ ເຮົາແທບຈື່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ເຮົາແທບຈື່ບໍ່ໄດ້ ແຕ່ພໍສ່ວນຫຼາຍເຮົາຊິພໍ້ຄົນດີຫຼາຍກ່ອນຈັ່ງຊີ້ນະ. ຄົນບໍ່ດີກໍມີ ບໍ່ແມ່ນວ່າດີໄປເບິດ ບໍ່ແມ່ນເດີທຸກຄົນ ມີຄືກັນ ແນວດີແນວບໍ່ດີມີເບິດ ແຕ່ວ່າເຮົາແຍກແຍະເອົາເນາະວ່າມັນໜັກເບົາສ່ຳໃດ ແລ້ວກໍມັນເຫດຜົນຈັ່ງຊີ້ນະ ຕ່າງໆ ນັ້ນນີ້ແຫຼະ. ແກ້ວຄິດວ່າມັນ ສຳລັບຕົວແກ້ວ ແກ້ວຄິດວ່າແກ້ວໂຊກດີ ແລ້ວກໍພໍ້ຄົນດີຫຼາຍກວ່າເນາະ ແລ້ວກໍສັງຄົມທີ່ປະເທດໄທມັນໜ້າຢູ່ ຄົນເຮົາອະ ແບບວ່າທັດສະນະຄະຕິດີຫັ້ນນະ ຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສຫັ້ນນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍແບບວ່າມັນໜ້າຢູ່ ວ່າງ່າຍໆຊະ
ເນາະ.
ແລ້ວກໍຄົນໄທໃຈດີ ປະເທດໄທຈະເລີນ ໜ້າຢູ່ ພັດທະນາ.
ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືຄົນໄທໃຈດີເນາະ. ແມ່ນ. ກໍບ້ານເມືອງເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ໜ້າຢ້ານເປັນຢ່າງທີ່ຄິດແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ເວລາໄປທາງປ່ຽວນັ້ນນີ້ເພິ່ນມີໄຟໃຫ້ຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍແບບວ່າ ເອົາງ່າຍໆ ສະຫຼຸບສັ້ນໆເນາະ ຄົນໄທໃຈດີ ອົບອຸ່ນ ແລ້ວກໍປອດໄພ
ເນາະ.
ສຳລັບຂ້ອຍນະ ສຳລັບຂ້ອຍຄິດ ແຕ່ສຳລັບຜູ້ອື່ນອັນນີ້ກໍ <laughs> ຕ້ອງມາເບິ່ງເອົາເອງເດີ.
ເນາະ. ກາງຄືນຂະໜາດແບບວ່າກາງຄືນເຮົາໄປໄຫນກໍສະຫວ່າງເນາະ ເໝືອນ
ແມ່ນ ມັນ
ເໝືອນກາງວັນຕະຫຼອດອະ.
ແມ່ນ ມີໄຟແທບທຸກຊອກທຸກມຸມເນາະ.
ແມ່ນໆ ມີໄຟ ແທບທຸກຊອກທຸກມຸມ
ນຳໝູ່ບ້ານນັ້ນນີ້ຕ່າງໆ ຊອຍນ້ອຍໆ ກໍມີໄຟໃຫ້ເບິດ.
ແມ່ນ.
ໄຟນຳຖະໜົນຫົນທາງແຈ້ງ ເປີດປິດເອງອັດຕະໂນມັດ.
ອໍ ແມ່ນໆໆ ອີ່ຫຼີເດ້.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ. ถ้าใครอยากมาทำงานที่ประเทศไทยก็อยากจะบอกว่าประเทศไทยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານ ແຕ່ວ່າກໍຢາກຝາກເລື່ອງໜຶ່ງ ຖ້າຄົນລາວທີ່ຢາກມາທຳງານຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ກໍຄືໜຶ່ງ ເປັນຄົນຂະຫຍັນ ອົດທົນ ຊື່ສັດ ສິ່ງສຳຄັນ ແມ່ນ ຄົນໄທເພິ່ນມັກຄົນຊື່ສັດ ບໍ່ຕ້ອງໄປລັກເລັກຂະໂມຍນ້ອຍເນາະ ຄືເຮົາເຫັນໃນຂ່າວ ກໍຄືບອກຕົງໆວ່າເສຍໃຈຄືກັນເນາະ ທີ່
ເສຍໃຈຄືກັນ
ມີຂ່າວອອກມາແບບນັ້ນ ກໍຄືແກ້ວເອງກໍຮູ້ສຶກວ່າຄົນຜູ້ດຽວນີ້ເຮັດໃຫ້ແບບມັນເສື່ອມເສຍຮອດຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນທີ່ເຂົາຊື່ສັດ ແມ່ນ ທີ່ເຂົາດີຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າ
ຈິງ
ຊິຕັ້ງໃຈຫຼືບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈກໍແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນເສຍພາບລັກ.
ແມ່ນ.
ມັນເປັນພາບລວມ
ເສຍພາບລັກຄົນລາວເໝືອນກັນ.
ມັນເປັນການບໍ່ດີເລີຍ ແຕ່ກໍຢາກບອກທຸກຄົນທີ່ຊິມາເນາະ ເປັນນ້ອງນ້ອຍ ຫຼືວ່າລຸ້ນໃໝ່ລຸ້ນໃຫຍ່ທີ່ກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ຄິດທີ່ຈະມາເນາະ ໜຶ່ງ ຕ້ອງເປັນຄົນຊື່ສັດ ຊື່ສັດກັບນາຍຈ້າງ ຊື່ສັດກັບທຸກໆຄົນ ຊື່ສັດກັບສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດ ແລະ ຊື່ສັດກັບໂຕເອງ ເຮັດງານຂອງເຮົາ ຕັ້ງໃຈເຮັດງານ ໄດ້ຮັບເງິນເດືອນ ສົ່ງກັບບ້ານເມືອໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຮົາໃຊ້ຈ່າຍຢູ່ບ້ານ ເປັນຄົນດີ ບໍ່ສ້າງຄວາມເດືອດຮ້ອນເນາະ ໄປນັ້ນໄປນີ້ ຍ່າງນຳຖະໜົນຫົນທາງ ສ້າງວິໄນ ເຮັດໃຫ້ມັນຄືຄົນໄທເພິ່ນເຮັດ ຄົນໄທເປັນຕົວຢ່າງໃຫ້ເຮົາທີ່ດີ ເຮົາກໍຕ້ອງປະຕິບັດຕາມຄົນໄທເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຄືຖ້າຈະມາທຳງານທີ່ປະເທດໄທກໍຮັກສາກົດລະບຽບບ້ານເມືອງຂອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ຄືຈະບອກວ່າຄົນໄທເຂົາມີຄວາມຮັກຊາດນະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ຄືເຮົາຕ້ອງແບບວ່າ อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีอะ เรามาเป็นลูกน้องเพิ่น เป็นอย่างเป็นลูกน้องเพิ่น แล้วก็เป็นลูกจ้างเพิ่น ก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดน่ะเนาะ หาเงินส่งครอบครัว อันนี้ดีกว่าจ้ะพี่ๆ จะไปคิดเล็กรักน้อยคือเอื้อยเพิ่นเว้านั่นแหละ
แม่น เห็นในข่าวเนาะทุกคน
แม่น พี่ๆ ทุกคน ถ้าใครอยากมาก็อยากจะฝากว่า อยากจะฝากแบบ ถ้าคนที่จะมาเขาต้องทำอะไรบ้าง เอกสาร
ອໍ ຖ້າມາເນາະ ກໍຂໍແນະນຳເດີ ໃຫ້ມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ມານຳບໍລິສັດນຳເຂົ້າເນາະ ຄືແບບວ່າກົມແຮງງານເພິ່ນນຳເຂົ້າ ກໍຊິມີຢູ່ຝັ່ງລາວເຮົາ ເປັນບໍລິສັດຕ່າງໆ ຫຼາຍບໍລິສັດເລີຍແຫຼະ ໄປຊອກຫາເບິ່ງເນາະ. ແນະນຳໃຫ້ມານຳບໍລິສັດນຳເຂົ້າ ມີ MOU ມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ແລ້ວເຮົາຊິຢູ່ສະບາຍເນາະ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ປອດໄພກັບໂຕເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍມັນດີ. ຖ້າວ່າມາແບບຜິດກົດໝາຍນີ້ບໍ່ແນະນຳເດີທຸກຄົນ ມັນບໍ່ດີເນາະ ບໍ່ດີຕໍ່ເຈົ້າເອງພ້ອມ.
ແມ່ນໆ ເນາະຈ້ະ ພີ່ໆ ທຸกคน ถ้ามาก็ขอให้มาถูกกฎหมายเนาะจ้ะ ຄືເອື້ອຍເພິ່ນເວົ້ານັ້ນແຫຼະ ມາເຮັດບັດ MOU ກັບນາຍຈ້າງຈັບດີເດີ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ພີ່ໆ ທຸກคน คลิปนี้เฮาสองคนก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม
ຝາກເດີທຸກຄົນເດີ ຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງແກ້ວຕາສາວລາວໃຕ້ແດ່ເດີ.
ໂດຍ ແມ່ນໆ ຢ່າລືມໄປກົດຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ເດີ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດ ຫາກະເຮັດຊ່ອງໃໝ່ບໍ?
ເຮັດຊ່ອງກໍຄືທີ່ຈິງຫັ້ນ ເອື້ອຍເຮັດຊ່ອງດົນແລ້ວ ແຕ່ວ່າປະ ແລ້ວກໍກັບມາເຮັດໃໝ່ ເນື່ອງຈາກວ່າເອື້ອຍໄດ້ມາເລີ່ມງານໃໝ່ ແລ້ວກໍມັນຫຍຸ້ງ.
ອໍ ບໍ່ມີເວລາ. ແມ່ນ ຕອນນີ້ເພິ່ນມີເວລາລົງແລ້ວ.
ຄືງານກໍລົງໂຕ ນັ້ນນີ້ທຸກຢ່າງເນາະ ລົງໂຕເບິດ ແລ້ວເອື້ອຍກໍເລີຍຕັ້ງໃຈວ່າຊິກັບມາເຮັດອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພາະມັນເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາມັກເດ້.
ແມ່ນໆໆ.
ມັນລືມບໍ່ໄດ້ ມັນຖິ້ມບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ພີ່ໆ ທຸกคน คลิปนี้พวกเฮาสองคนก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเฮาสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ TikTok น้องนุ่นสาวลาว เพจน้องนุ่นสาวลาวนะคะ พี่ๆ ทุกคนอย่าลืมกดไปติดตามนะคะ สำบายดี